แชร์
เฮ้ย
จะสั่งอะไรไหมเฮีย
สงสัยชาวต่างชาตินี่
ต่างชาติเอ๊ะเฮียรู้ได้ไงว่าฉันเป็นคนต่างชาติ
ตัวยโสไง
ทะลึ่งเพื่อนเล่น ชัวร์เลยนี่เห็นไหม เออเฮียเป็นเจ้าพ่อโอ่งมังกรใช่ไหมคะ
รู้ได้ยังไงเนี่ย
เฮียจะทานอะไรไหมคะเฮียดังมากเลย
ขอบใจ
เฮียทานอะไรไหมคะ
เอ่อเอาแบบเอาอะไรที่มาแบบกระแทกปากแรงๆหน่อยไม่อั้น
แปะ หากันเข้าไปทางบ้าน
ตืบตืบตืบ
ตืบโถ่เอ้ยตืบ
ตืบ ตืบ
เนี่ยอย่าทำฉันเลย
พอแล้ว
ฉันน่ะฉันกับตุ่มน่ะเป็นเพื่อนกันถ้าเกิดว่าฉันตายเนี่ยตุ่มเสียใจแย่เลยนะ
เป็นเพื่อนกันตุ่ม เป็นอย่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขา ถ้าบอกเป็นเพื่อนกับตุ่มตั้งนานก็ไม่โดนแล้ว <laughs> ปล่อยเขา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 
ตายรอดตายเนี่ยดีนะตุ่มเนี่ยได้ผัวใหม่ใจดีอย่างนี้ก็สบายเลย
พูดอะไรเนี่ย ฮะ มึงพูดว่าอะไร
ก็ผัวใหม่ตุ่มไงเลิกกับก้ามปูมาได้กับตุ่ม
ทำไมมึงเป็นคนชั่วอย่างนี้
อันนี้วิกเวลาเป็นหวัดอะ
ปากโสโครก ปิดปากมันซะ โอ้โห มึงซื่อเกินว่ะมึงซื่อเกินว่ะข้าปิดปากอะปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว
ปิ้ว
ปิ้วปิ้ว เรียบร้อยครับเจ้านาย
มาแล้วจำว่า ทีหลัง จำว่า นะทีหลังมึงอย่าปากเสียเข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหมนี่คือแค่สั่งสอนปิ้วปิ้ว เฮ้ยกลับ
ฟังที่ไอ้โหน่งและฟังที่ไอ้เจ๊หม่ำพูดมา แสดงว่าไอ้คนนี้เป็นมาเฟีย วายร้ายตัวฉกาจ รังแกมาทั้งคนแก่รังแกมาทั้งผู้หญิง ผู้เฒ่าชะแลแก่ชรามันไม่เว้นเป็นเมียชาวบ้านเป็นชู้เมียชาวบ้านเขา
เอ๊ะเกาเกาหลังให้ทีมา
โอ้ยใจหายหมดมันเกาหลัง
ได้ละ
พี่อง พี่องมังกรทองพี่อง พี่องพี่องมังกรทองหรือเปล่ามาเฟียแห่งประเทศโอ้ยพี่อันนี้พี่อย่างนี้เลยพี่พี่ผมรู้จักพี่มานานแล้วพี่
ไม่ ผมก็รู้จักพี่พี่ที่ทิ้งเมียใช่ไหมล่ะ ไอ้น้อง
พี่อย่างนี้พี่อย่างนี้เลย
รู้รู้รู้จักพี่ไงวะเออรู้จัก
โอ้ยตั้งนานแล้วพี่นั่ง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 
เข้าใจเข้าใจ
เออนั่ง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 ลง โอ้ยโทษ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  ลืมลืมเม โอ้ยไปยังไงมายังไง ผมนี่นะเอานิสัยพี่เอาตามแบบพี่เลยเมื่อก่อนมาอยู่ซอยนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนี้ก็ไม่มี แต่ว่าได้คุมซอย แน่ได้คุมซอยเธอเธอมีมีเมียแล้ว
ดีไงนะ
แต่มัน เป็นอดีตแล้วพี่ เมียผมมีชู้กับไอ้มาเฟียคนหนึ่ง เลวมากชั่วมาก คนไม่ได้มีน้ำใจพี่
โอ้ไม่เข้าใจ
ไอ้นี่ล่ะ
โอ้ยกูตกใจมึงเนี่ย มึงหันมาก็เฮ้ยเท่งเท่งมึงทีไอ้นี่แหละอะไรล่ะ
จำได้นะ
อะไร
ไอ้นี่มันยุ่งกับเมียแก
เฮ้ยใช่ไอ้ฮะ
เห็นจะฟ้า
มึงพูดยังไงไอ้แป๊ะ
อ๋อที่แท้เป็นมึงนี่เองลิอาตีท้ายครัวชาวบ้านเขามึงน่ะวอนซะแล้ววอน
มึงอยากจะตายใช่ไหม
ใช่ ไปไปเฮ้ยไปไป ไปไปแล้ว
โอ้ย
มีเรื่องกัน
โอ้ยตกใจตกใจหมดเลย
เป็นไร
โดนซ้อม
โดนคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้
ฮะ
โดนคนเดียวเลย
ไอ้ไปทำอะไรมาเนี่ยไปก่อเรื่องอีกที
ก่อเรื่องอะไรพ่อ อีตุ่มอะอีตุ่มมันมีชู้อะเอบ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 อีตุ่มมีแฟนใหม่ชื่อโอ่งมังกรทองพ่อ
แม่ไอ้เท่งเอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากความรักอะเหมือนยาขม
สายยันยา
ถึงแม้ว่าก่อนเคย รักกันปานดวงใจ
รักกันปานจะดวงใจ
พอรู้ตัวมาเปลี่ยนแปลไป
พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปล
ดังดวงใจจะขาดร้อน ฉะนั้นแล้วอย่าไปคิดอะไรมากเลย
อ้าว นี่ผมด่าพ่อเนี่ย
เอ็งคิดมากไปหรือเปล่าเขาว่าเอ็งลองไปถามไปคุยอะไรไม่รู้เรื่องก่อนไปเคลียร์กันให้ดีก่อนเออมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เอ็งคิดก็ได้
ใช่ นี่แต่ผมวู่วามไปอะไรไปขึ้นมาเนี่ยอาจจะขาดสติสัมปชัญญะ ขอบคุณพ่อ ผมจะไปเคลียร์ก่อน
Never mind บอกเป็นอย่าง
ผมกราบอกพ่อเลยครับ
เออ
ขอสักห้าร้อยนะครับ
กูก็ว่าแล้ว ไปไปคุยกับมันก่อนนะเท่งนะ
ครับ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวประสิทธิ์ไปดูก่อน
เออธรรมดาไม่เคยเห่าเลยนะ เออ
ตายแล้ว อีตุ่มมา
เฮ้ยงั้นหลบหลบสิหลบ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  แล้วเดี๋ยวจะได้ดูมันว่ามันยังไง ด้วย มายังยัง
แอบกันหมดแล้วใช่ไหม
โอ้โห
พี่แล้วแผนที่เราวางไว้เป็นยังไงอะ
ก็ก็นี่ไอ้รักยมมันมาช่วยไว้เฮ้ยแล้วในของอ่ะ
ของนี่ไงที่หนูถือมาหนูก็กลัวเหมือนกันนะพี่นะให้หนูถือมาอ่ะพี่เอาไปเลยดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โห แผนเกือบเสีย
ดีนะที่ไม่มีคน
ดี ไม่มีคนเห็น
นั่นนะสิ
ดี โอ้โหไม่เห็นเลย
แกเอ้ย
มาหาเอ้ยกูไม่เห็น
พี่แล้วเราจะเริ่มแผนการกันเมื่อไหร่จะได้ไปเมืองนอกสักที
รีบเดี๋ยวจะจัดการไก่ไอ้เท่งมัน
จ้ะ
ให้เรียบร้อย แล้วเราจะได้กลับมาสักที
จ้ะพี่
เห็นไหม
ถ้างั้นเอ่อตอนนี้ เราไปที่อื่นก่อนอย่าให้คนมันเห็นถ้าคนเห็นเดี๋ยวจะเสียแผนหมดพี่ไปเลยพี่ไป
ไปนะไม่เห็นนะ
ไม่มีใครเห็นหรอกพี่
ยายตุ่มนี่มันเหี้ยมโหดจริงๆนะ
ใช่เหี้ยมโหด
เอออะไรเล่นเขาด้วยเหรอ
มาหา ถ้าอย่างนั้น เราจะช่วยเท่งยังไงดีมาหาอ๋อฉันนึกได้เลย
ยังไง
เราจะต้องรีบบอกให้เท่งรู้ตัวก่อน
ไงไอ้เท่งมานี่แล้ว
โอ้ยังไงเท่งมาแล้วมาหา
เท่ง อะไรอ่ะ
เป็นไงอะ
ไม่เจอพ่อ
ไปคุยกับไอ้ไอ้ที่คนมีเรื่องกับเราอะ
ไปที่บ้านแล้วไม่เจออะ
มานี่มานี่มานี่ฉันมีเรื่องจะบอกกับเธอเท่งนั่งนั่งนั่งก่อนเธอรู้ไหมอะ ว่าอีนางมารร้ายตุ่ม มันวางแผนจะฆ่าเท่ง
ใช่ ใช่
ฉันไม่โกหกนะฉันเห็นกับตาเลยมันเอาปืนอะ ส่งให้ชายโช
ยังไงยังไงนะแกต้องสู้มันนะเพราะมันจะมายิงแกตาย
เราต้องวางแผน
เออยังไงยังไงก็ต้องตายถ้าสู้เผื่อรอดไอ้แทง
อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันมีดีอะไร
ฮึดแล้วเว้ย
เราต้องวางแผนพ่อ
อ้าว
วางแผนให้รอบคอบเลย
ผมอยากจะถามทุกคนที่เนี่ยใครเคยผ่านศึกเวียดนามมาบ้าง อ่ะแหม มันลุกมันลุกผึ่งเลยอ่ะ เนี่ยแต่สภาพอย่างมึงนะปืนสั้นมึงก็ถืออย่างนี้เนี่ย
ยืนขึ้นเป็นกวนอูอดเหล้าอย่าง
เคยรบเวียดนามมาก่อน
ลุกทำไมเนี่ยลุกทำไม
เจ้าทงเลี้ยงให้กิน
โอ้ดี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 
เออวางวางแผนวางแผนวางแผนมีแผนอะไร
เชย
เออทำประโยชน์สู้กัน
เตรียมเชือก
เออ
เตรียมเชือกขึงไว้
อ๋อ
เดี๋ยวฉันจะเป็นฝ่ายล่อ
เพราะว่ามันมานี่มันจะมีไอ้ไอ้ลูกน้องมันมาก่อน
ใช่
อ๋อ
ผมจะล่อลูกน้องมาสองคนก่อนพอมาเดินมาถึงแค่นี้ปั๊บ กระตุกเชือกประสิทธิ์เตรียมถุงไว้
เตรียมถุงไว้
พอมันล้มเสร็จปั๊บเอาถุงครอบ เราจะสู้กันสู้ซึ่งหน้าแล้วมันมีอาวุธ
ใช่
มีอาวุธสงครามคุมเสร็จปั๊บอาแปะกับเจ๊หม่ำ มัด
มัดจับมัด
แล้วแล้วแกจัดการตัวหัวหน้ามันเหรอ
พอจับกับลูกน้องเสร็จปั๊บไอ้ลูกน้องเก็บเดี๋ยวผมจะล่อหัวหน้าออกมา
เอาแล้วใครจะจัดการ
หัวหน้าล่ะ
มีนะมันต้องกลัว
ใคร
คนที่ตีหัวหน้ามันต้องมือหนัก
โอ้ยล้มลุกคลุกคลานเลยไอ้เรื่อง
ๆมาก็ดีแล้วทุกคนวางแผนกันหมดแล้ว
เออ
จะเก็บลูกน้องแต่หัวหน้ามันเนี่ยร้ายมากฉันละเองร่างกายบึกบึนเองต้องรับอาสาหน้าที่ ตีหัวหน้า
เออไอ้น้อง
น้องจัดการหัวหน้ามันเหรอ
ถูกต้อง
น้องพร้อมแล้วพี่เท่ง
ทุกคน
น้องพร้อมมึงทำหน้าแบบกังวลแต่พร้อม
ทุกคนรวมหัว ทุกคนพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
หมาหม่ำพร้อมไหมหมาหม่ำ
วอสามเลือกสี่หมาหมูเลือกวอสี่สามสอง
ทุกคนพร้อมไหมนะ
เราจะหมด
พร้อมแล้ว
วงล้ออันที่สี่แม่แม่
เฮ้ยไอหมาหมู ไอนักเลงไอไอ นักเลงจริงก็ไม่หดหัวมันเต่าในกระดองเว้ยเอามาเลย
วอสามสี่กล้วยยังกินได้เก็บไว้ก่อน
เอามา เอามาเอามา เอาไปเอาเก็บไปเก็บไปเก็บไป เก็บเก็บ
วอสามสี่ชนิดเรียบร้อย
เรียบร้อยมันเรียบร้อย
เฮ้ยลูกน้องมึงเสร็จแล้วลูกพี่มึงอยู่ไหนวะมึงมาดูแล้วกูตัวตัวเลยปืนกี่บอกมาเลย มามา
วอนซะแล้ว
วอนแล้ว
อยากเจอ
เอาละไปวะ คนอย่างข้าไม่กล้าลงมือหรอกเว้ยเอ็งต้องเจอเด็กข้าไอ้น้อง ตี
แหมตีเลย
เอาดิ
ลงตี
มึงตีดิอ่ะ
ไอ้โดงตีสิวะ
กล้าตีมึงตีกู
ไอ้เลย ทำไมไม่กล้าตี
หัวหน้าเก่า
มึงอยากอยู่กับหัวหน้าเก่าหรือมึงจะอยู่กับหัวหน้าปัจจุบัน
โอ้ยมาทับ
แท่งพอแล้ว กูไม่ได้ใช้เชิญยิ้มกูใช้จอกบอกมึงตาย
แหมตียั้งมือ ตียั้งมือตีแรงๆเลยนี่มึงดูนี่ถอย
หัวหน้าเจ็บไม่มี คือมันเป็นเด็ก
จับลง จับนั่งลง
อ้าวนั่งลง
นั่งลงเป็นเชิญยิ้มยิ่งใหญ่กันนัก กระสันสันเซ็งกันเลยสิท่า อีกคนไปทำลูกทุ่งเจ๊ง อีกคนไปทำรายการก็เจ๊ง
ช้าแล้ว ยังไม่พอกูไม่สะใจ
พี่เป็ดผมเท่งเชิญยิ้ม
ทำไมอ่ะ
เมื่อแท่งเถิดเทิง
เดี๋ยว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  เป็นผู้ใหญ่ไม่มีช่วยกันเลยฮะเป็นผู้เป็นผู้ใหญ่ไม่คิดจะช่วยเขาเลยหรือไง
จะเตรียมเข้าไปมือสอง ดันลุกซะก่อน
เฮ้ย
อะไรกัน
นานๆนะกูหายใจไม่ออกแล้ว
นี่มันจะมาเอาลูกน้องเก่ากลับโดนทำไม่เกี่ยว
ทำไม
ทำไมทำกับเขาอย่างนี้
อ๋ออ๋อนี่ออกตัวแทนผัวใหม่เหรอ
เธอพูดอะไรอะเท่งเธอพูดอะไรฮะ
เรื่องปืนเธอจะเอาปืนมาฆ่าฉันยังไงฮะ
ใครมาพูดกับเธอเรื่องปืนว่าฉันจะเอามาฆ่าเธอ
เขารู้กันทั่ว
เธอไม่รู้อะไรเลยเท่งฉันเสียใจที่จะทุ่มเทให้กับ
เสียใจ
นี่ฉันจะเล่าทุกอย่างให้เธอฟังเท่งเธอไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครคนคนนี้เป็นคนที่มีพระคุณกับฉัน เป็นคนที่ชุบเลี้ยงชีวิตฉันมาตั้งแต่เด็กจนโตจนฉันมาอยู่กับเธออยากจะฝากเธอให้เธอทำงานกับเขา เขาเป็นถึงมาเฟียระดับโลก เขาคือโอ่งมังกรทองฉันก็วาดฝันอยากจะให้เท่งเป็นเท่งมังกรทองบ้างฉันอยากจะฝากเธอให้เป็นมือขวาแต่เธอทำกับเขาอย่างนี้เธอรู้ไหมว่าคนนี้ คนนี้เป็นใครคนคนนี้พี่ชายของฉันแท้ๆ
เอาละค่ะและสำหรับตอนนี้แหมคุณเป็ดเชิญยิ้มเคยมาเล่นละครกันแล้วหลายหนแล้วนะคะวันนี้ชื่อตอนว่าน้องสาวเจ้าพ่อค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วไปพบกันในช่วงต่อไปค่ะ
และผู้ชนะก็คือแท็บและนุ่น